วัณโรคเป็นโรคทางเดินหายใจ ซึ่งถือว่าเป็นโรคที่อันตรายอันดับต้นๆของประเทศไทย วัณโรคเกิดได้กับทุกส่วนของร่างกาย โดยส่วนใหญ่พบได้ที่ปอด เป็นโรคที่ติดต่อผ่านทางเดินหายใจ แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว จากผู้ป่วย ขณะไอ จาม หรือพูดคุย โดยเชื้อจะออกมากับละอองเสมหะ เมื่อเราหายใจเอาเชื้อวัณโรคเข้าไป จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้ มีเพียงหนึ่งในสิบของผู้รับเชื้อที่มีโอกาสติดเชื้อ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะเริ่มแสดงอาการ อ่อนเพลีย ไอแห้งๆ หรือมีเสมหะ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด มีไข้ต่ำๆ และมีเหงื่อออกตอนกลางคืน หากพบว่าตัวเรามีอาการไอติดต่อกันเกิน สอง สัปดาห์ เราก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจและทำการรักษาต่อไป การป้องกันที่ดีที่สุด คือต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรง และอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท เมื่อมีอาการไอ จาม ควรสวมผ้าปิดปาก ปิดจมูก เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายสู่ผู้อื่น ตรวจสุขภาพด้วยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง